สวัสดีครับอยู่กับตะวันออก Dump Truck นะครับนี่รถคนดัง เจอกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะครับด้านนู้นนะครับก็จะมีหัวลากวอลโว่ นะครับ เราลองชมกันดูนะครับวันนี้อยู่ที่วัด หนองคันนะครับ เรามีพรีเซนเตอร์มาด้วยนะ KCS นี่ นะครับ ช่างกรนะครับ ทีมงานเรามากันกี่คันนะช่างกร <laughs> มาเยอะนะครับวันนี้มาเยอะสายบุญนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน รถก็จอดกันทั่ววัดเลยนะครับ วันนี้ผมก็เอาดำเล็กมา ใส่หินมามาช้ากว่าเพื่อนนิดนึง มาปิดท้ายช่างกรอันนี้รุ่นอะไรเนี่ย หัวยาวคันนี้ สวยมากเลย สวยไหม เนี่ย นะครับนี่ใส่หินมา ราคาก็ตอนนี้ก็จับต้องได้นะสำหรับใครที่อยากเล่นรถบรรทุกนะครับ เรามาชมกันแต่คันนี้ที่ผมจะพาไปดูเนี่ย สุดจัดเลย คันนี้ทำสีใหม่ เป็นไงครับเพื่อนๆ สวยไหมครับ
ไฟ LED ด้วย
มี LED ด้านบนสปอตไลท์ รถใครเนี่ย
รถร่วม
รถร่วมใครอ่ะ รถร่วมเราไหม
ไม่ใช่
โอ้กระบะยาวมาก เดี๋ยวเราแพนมาด้านนี้กัน เริ่มจากคันแรกก่อนเลยนะครับมาไกลมากบุรีรัมย์ สุดจัดเลยยูทูบเบอร์มาจากบุรีรัมย์คันนี้ก็มาจากบุรีรัมย์ พดุงสวัสดิ์ เป็นเดก้า195กันชนโปรเฟียสวยมากคันนี้
เจอนิสสันเนี่ย
นะครับสุดจัดคันนี้เลยนี่ที่ผมจะพามาดู แวบๆก่อน อาจจะเจอกันหลายช่องแล้วนะครับนี่ เป็นไงครับ สวยมากรถหัวยาวเมืองจันทร์ นะครับ ดูก่อนเลย เป็นไงครับ พี่ๆถังน้ำมันสแตนเลสนะครับเนี่ย
แต่ยังไม่ได้ขัด
สุดยอดเลยฝนตก
ช่วงนี้สายบุญเยอะ
ไม่เป็นไร ช่วงนี้ก็สายบุญนะครับทอดกฐินทอดผ้าป่าน่าจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วมั้งช่างกร ทอดกฐินเนี่ยน่าจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วมั้ง นะครับ เป็นไงครับสวยไหมครับ เดี๋ยวนี้นะครับสำนักแต่งเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าให้เราเลือกใช้กันดู เราจะเลือกใช้ตัวไหนเนาะ ยังไงครับ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย นี่เขาอยู่หลังวัดกันนี่ก็ทำยูทูบเบอร์
เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดู วอลโว่หัวลาก นะครับ สายบุญของเรานะครับได้บุญกันทั่วหน้าเลย นี่นะครับ เมกาซีรีส์500นะครับ รถโซนจันทร์ก็จะเป็นยางใหญ่ๆเนาะ ภาคตะวันออกภาคจังหวัดตราดจังหวัดจันทร์ระยอง ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น forward 240นะครับ อันนี้สีสวยมากเลยสีน้ำตาลทองทอง นะครับมีให้ชมมากมายนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมเนาะ นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวเราจบกันด้วย KB นี่เป็นไงครับ อันนี้ที่ผมขับมานะครับ ใส่หินมา พอสมควร นะครับ
นั่นติดซุ้มเลย
ติดซุ้มเลย ครับ อันนี้ก็จะเป็นไซโคนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจบกันด้วยคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราเจอกันใหม่นะครับอันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปต่อไปจะเป็นช่วง การเทหินนะครับไม่รู้ว่าตรงไหนเทตรงไหนบ้างนะครับน่าจะโอละวันพอสมควร นะครับลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ